สวัสดีครับ วันนี้จะมี งานซ่อมตัวหนึ่งนะครับ เป็นการซ่อมวิทยุสื่อสาร ICOM IC271 เครื่องนี้จะเป็นเครื่อง Base Station อาการของเครื่องก็คือ เปิดเครื่องแล้วเนี่ยหน้าจอ เป็น zero หมดนะฮะก็คือเป็น เลขศูนย์ทั้งหมดนะครับมาไม่สามารถที่จะ control ได้ เบื้องต้นสันนิษฐานว่าเกิดจาก ตัวแรมของเครื่องมีปัญหา ในด้านซอฟต์แวร์ หรือแบตเตอรี่ backup หมดนะครับ มาเบื้องต้นมาดูอาการกันก่อน ว่าอาการเป็นลักษณะแบบใด เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ อ้าว จะเห็นว่าความถี่ จะโชว์เป็นเลขศูนย์หมดนะครับ up down ไม่ได้ ปุ่มต่างๆไม่ตอบสนอง ไม่ตอบสนองเป็นบางปุ่มนะครับ Memory ได้ A B V O L S B F M ก็คือ ตั้งความถี่ไม่ได้ เดี๋ยวจะทดลองเดี๋ยวจะเปิดเครื่องออกมาแล้วก็จะ ตรวจเช็คดูว่า แบตเตอรี่ backup ยังมีอยู่หรือเปล่า แล้วก็เช็คดูว่าสาเหตุ ของอาการเสียแบบนี้เกิดจากอะไรนะครับ ครับจะให้ดูอันนี้ก็คือในส่วนของ บอร์ดแรมนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น แบตเตอรี่ backup นะครับจะเช็คไฟว่าไฟของแบตเตอรี่ backup เนี่ย ยังมีอยู่ไหม โต๊ะทำงานค่อนข้างเล็กนิดนึง ตรงนี้น่าจะเป็นบวก โอเคแบตเตอรี่ backup ยังมีไฟอยู่ ที่ 3.15 โวลต์ แสดงว่า แรมน่าจะยังปกติ ทีนี้สาเหตุ ที่เกิดอาการนี้ได้ จะมีอะไรบ้าง ระบบไฟเลี้ยงวงจร ไฟเลี้ยงวงจร จะเป็นขา เช็คไฟเลี้ยงวงจรตรงจุด เช็คไฟเลี้ยงวงจรตรงจุด นี้นิดนึงนะครับนี่คือขาไฟเลี้ยง ขาไฟเลี้ยงใช่ไหมไม่ใช่ 2.3ไฟเลี้ยงขาที่2ขาที่3ตรงนี้ควรจะมีไฟเลี้ยงนะครับ ตอนนี้ไฟไม่มี ไฟแบตเตอรี่ backup ปกติ ก็ เบื้องต้นนี้คงจะต้องใช้เวลาเยอะนะครับในการ เช็ค นะครับว่าทำไมไฟไม่มา เลี้ยงวงจร บนบอร์ดของ memory บนบอร์ดแรม ขานี้จะเป็น ground ขาที่3นี่เป็นไฟบวก ไม่มีไฟ เดี๋ยวผมจะต้องพักวิดีโอไว้แล้วก็ตรวจเช็คก่อนว่าไฟเลี้ยงทำไมถึงไม่มีมาโอเคนะครับ ครับหลังจากที่ได้ทำการ ถอดเครื่องแล้วก็ ตรวจเช็ค แรมบอร์ดนะครับที่วัดครั้งแรกว่าไม่มีไฟเลี้ยงมาบนบอร์ดนี้นะครับก็เนื่องจากว่า ตรวจเช็คพบว่าลายบัดกรีบนจุดต่างๆเหล่านี้นะครับตะกั่วมันร้าวทำให้ไฟไม่ผ่านไปยัง วงจรนี้นะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการย้ำจุดเมื่อกี้แล้วก็ล้างบอร์ด แล้วก็ทำการ เปลี่ยนแบตเตอรี่ backup ใหม่นะครับที่นี่คือแบตเตอรี่ backup เดิมของเขา ทีนี้พอทำแก้ไขตรงจุดนี้แล้วเนี่ยใส่กลับเข้าไปเครื่องก็ยังไม่สามารถที่จะ ใช้งานได้ในย่านความถี่ที่เราใช้อยู่ก็คือย่าน 144 146 148 ประมาณนี้นะครับ พอใส่เข้าไปแล้วเนี่ย ความถี่ที่มาก็คือประมาณ 600 กว่า พอเรา สามารถที่จะ ปรับความถี่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าพอลงมา 144 เนี่ยก็ยังไม่สามารถทำงานได้ ทีนี้ผมก็เลยสงสัยว่ามันน่าจะเป็นที่ตัวซอฟต์แวร์ด้วย ก็เลย จะมาทำการ write โค้ดเข้าไปใหม่นะครับ อันนี้จะเป็น interface ที่ผมทำการประกอบขึ้นมา แล้วก็ใช้ตัวโปรแกรมในการ edit โค้ดเข้าไปใหม่นะครับ เนื่องจากว่า <coughs> โค้ดของเก่าเนี่ย มันใช้ไม่ได้ อีกอันหนึ่งก็คือการ edit ผมก็ไปคัดลอกจากเว็บไซต์มานะครับ แล้วก็มาทำการ edit ลงไปใหม่ เดี๋ยวจะทดลอง ประกอบทดลองเขียนโค้ดลงไปใหม่ใน แรมนะครับ ต่อไฟเลี้ยง ตอนนี้ต่อไฟเลี้ยงเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ ทดลอง write data ลงไปใน แรมบอร์ดนะครับ พอร์ต กดตัว P เพื่อให้ เครื่องเจอพอร์ตนะครับ เสร็จแล้วกด W write error เอาใหม่กดพอร์ต โอเค write ว่า verify โอเค แสดงว่าการเขียนข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ นำบอร์ดนี้ลงไปใส่ในเครื่อง แล้วก็มาลองเปิดดูว่า ทำงานได้เป็นปกติหรือเปล่า ใส่บอร์ดเข้าไปใน เครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเสียบปลั๊กไฟ ทดลองเปิดเครื่อง 144โทษ 148.535 เดี๋ยวผมจะลองปรับความถี่ไป 145 นะครับ 145.00 ทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทดสอบ ก็เป็นเครื่องรับได้นะครับ กดส่งได้ไหมลอง transmit ได้นะครับ เครื่องรับส่งได้เป็นปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เหลือเรื่องของขั้นตอนการ alignment ปรับจูน ให้ได้ตามสเปค ของ เครื่องนะครับที่มาจากโรงงาน สำหรับกรณีนี้ก็คือ 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือความบกพร่อง เนื่องจากอายุเครื่องเก่าแล้วนะครับ แล้วก็ ส่วนที่ 2 ก็เรื่องของซอฟต์แวร์ บนแรมบอร์ดที่มัน ข้อมูลชำรุดเสียหายนะครับ ก็ทำให้เครื่องไม่สามารถใช้งานได้ ในเบื้องต้นตามอาการเบื้องต้นที่ ได้ดูกันมาใน ตอนต้นของคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีโชคดีครับ